แม่มีลูกทั้งหมด8คน เสียชีวิตไป1คน ขณะนี้เหลือเพียง7คน คนที่เสียเป็นลูกชายคนที่7ที่เสียชีวิตนั้นก็โดยบังเอิญ คือ บังเอิญหลุดออกมาเอง คุณแม่เล่าให้ฟังว่า ขณะที่ตั้งครรภ์ได้ประมาณ 7-8 เดือน ท้องมีลักษณะที่แปลก เดี๋ยวโต เดี๋ยวยุบ <laughs> รู้สึกแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่ต้องนั่งรถเดินทางไปซื้อของที่โคราชกับคุณพ่อ ระหว่างทางเกิดปวดท้องอย่างแรง สักครู่ก็มีเสียงหลุดออกมาดังปลั๊ว โอ้หวาดเสียวจังเลย คุณแม่รับกรรมเอาไว้ในมือ เมื่อถึงโคราชก็ไม่ลงไปซื้อสิ่งของ รอจนกระทั่งกลับมาถึงบ้าน <laughs> ที่ปากช่อง ก็ เปิดออกมาดู ปรากฏว่าแท้งลูก เป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กประมาณ 2-3 นิ้ว สักขนาดนี้ มีอวัยวะครบทุกอย่าง ขาขัดสมาธิ มือประสานกัน ลักษณะเหมือนตอนอยู่ในท้อง ผู้ใหญ่สมัยนั้นบอกคุณแม่ว่าแม่คลอดออกมาเป็นลูกกรอก ให้นำเด็กไปตากแดดให้แห้ง และใส่ยากัน <laughs> พวกมดแมลงต่างๆมาตาย คุณแม่ได้ตั้งชื่อลูกชายคนนี้ว่าเด็กชายกายสิทธิ์ และได้นำน้องใส่พานมีผ้าแดงปูแล้วก็เอา น้องใส่ ไว้บนกล่อง มีอาหารหวานคาวไว้คอยเส้น มีเสื้อผ้าเด็กแป้งหวีสบู่ของเด็กเล่น วางไว้ข้างๆและมีมุ้งครอบเล็กๆกางให้นอนด้วย คือทำเหมือนกับมีชีวิตอย่างนั้น เวลาจะกินข้าวก็เรียกมากินด้วย คุณแม่ทำตามพิธีเฉยๆ ไม่ได้คิดถึงว่าลูกเกิดมาเป็นอย่างนี้แล้วจะให้คุณให้โทษแต่อย่างไร ไม่ได้ขออะไร ไม่ได้ขอให้บอกหวยหรือให้ขายของดีๆ คิดแต่เพียงว่าเป็นลูกที่ตายไปแล้วเหลือแต่เพียงแค่ซากแห้งๆก็เก็บเอาไว้ เพราะไม่กล้านำไปเผาหรือนำไปฝัง กลัวจะมีอะไรเกิดขึ้น ในสมัยที่ลูกและพี่น้องอย่างเล็กมีความรู้สึกกลัวน้องกายสิทธิ์เห็นไหมพอเก็บเอาไว้แล้วเนี่ยเด็กๆจะกลัว กลัวมาก เคยปีนดูแล้วก็ไม่กล้าดูอีก เพราะตัวน้องเล็กมากเท่ากับหัวแม่มือผู้ใหญ่ ร่างผอมแห้งดำ เหมือนผีเด็กค่ะ ก็ผีเด็กอะไร ตอนนั้นลูกจะไม่กล้าอยู่ข้างบนบ้านคนเดียว ถ้ามีธุระต้องขึ้นไปข้างบน ก็ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างรวดเร็วจนแทบจะตกบันไดเห็นไหมจ๊ะเก็บเอาไว้จะเป็นอย่างเงี้ย เวลาไม่มีใครอยู่ข้างบน พวกเรา ก็จะได้ยินเสียงเหมือนเด็กวิ่งเล่นอยู่ข้างบน เห็นไหม ก็ได้แต่มองหน้ากัน แล้วก็พูดว่า สงสัยน้องกายสิทธิ์จะวิ่งเล่น คำว่ามองหน้ากันหมายความว่าอยู่กันหลายคน คือถ้าต่างคนต่างมองออกหน้าต่างก็ไม่มีปัญหา มันก็ไม่น่าสนใจแต่นี่มอง หันกลับมามองหน้ากัน พูดกันไปแต่ใจก็เต้นตึกตักตึกตัก ผู้ลูกจ้างคุณแม่ก็จะได้ยินเสียงกันโดยทั่วหน้าเจ้าค่ะ ก็แสดงมีหลายคน โดยทั่วหน้าคือมีกี่คนกันทั้งนั้นแหละ ปัจจุบันนี้ซากของน้องก็ยังอยู่ แต่ไม่มีใครกลัวแล้วเพราะทุกคนโตเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว ลูกเข้าวัดพระธรรมกายเมื่อปี41ก่อนหน้านี้เมื่อปี26ก็เคยเข้ามาบ้างแต่ไม่บ่อยนัก แล้วก็หายไปนาน จนกระทั่งลูกมีเรื่องทุกข์ใจอย่างมากคือ เรื่องลูกชาย ย้อนกลับไปเมื่อตอนแต่งงานใหม่ๆยังไม่คิดอยากจะมีลูกคิดเอาไว้ว่าสัก2 ปีแล้วค่อยมี แต่ก็ไม่มี ล่วงเวลามาจนถึง5 ปี ก็เริ่มมีความกังวล และเริ่มปรึกษาคุณหมอทั้งฉีดยากินยา ท้องแรกได้4 เดือนก็แท้งไป ท้องที่2ก็ต้องฉีดยากินยาเหมือนเดิม คลอดออกมาเป็นลูกสาวซึ่งก็น่ารักน่าชัง เมื่อลูกสาวอายุได้5 ขวบ เราสองคนก็คุยกันว่า อยากจะมีน้องให้ลูกสาวก็เริ่มไปปรึกษาคุณหมออีกครั้ง เหตุที่ต้องปรึกษาคุณหมอทุกครั้งที่อยากจะมีลูกก็เพราะว่า ตัวลูกเองเป็นคนที่มีบุตรยาก ครั้งนี้ก็เช่นเดิม ทั้งฉีดยากินยากินยาแล้วก็ฉีดยา รวมแล้วฉีดไปหลายร้อยเข็มเลยเจ้าค่ะ แต่ก็ต้องอดทนเพราะอยากจะมี คราวนี้เมื่อไปฟังผลที่คุณหมออัลตราซาวด์แล้ว ดีใจอย่างที่สุด ที่คุณหมอบอกว่าได้ลูกชาย คิดในใจว่า เราช่างโชคดีอะไรอย่างนี้ ได้ลูกสาว1 คน ลูกชายอีก1 คน perfect จริงๆในใจคิดว่าเราจะมีลูกแค่2 คน แต่คราวนี้ดีใจแค่ช่วงที่ลูกอยู่ในท้องเท่านั้น เมื่อคลอดออกมาแล้วก็เกิดความทุกข์ทันที เพราะว่า ลูกเกิดมามีปัญหาด้านระบบประสาท เกี่ยวกับสมอง วันที่2หลังคลอด คุณหมอเรียกให้ไปดูลูกที่ห้อง NICU พอไปถึงแทบจะกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะตามร่างกายของลูกชายเต็มไปด้วยสายระโยงระยางเต็มไปหมด ทั้งสายน้ำเกลือเครื่องช่วยหายใจ สายออกซิเจน เวลาลูกร้องไห้ ตัวลูกชายจะเขียวคล้ำหน้าจะดำ และเหมือนกับจะหมดลมหายใจไปเฉยๆ ร่างกายทุกส่วนจะเกร็ง ตัวจะหงิกงอ คุณหมอและพยาบาลต้องช่วยชีวิตเป็นการด่วน ลูกชายมีอายุได้เพียง2 ปีก็เสียชีวิต เขาจากไปอย่างสงบ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ อาการของลูกชาย จะเป็นอาการที่ทรมานตัวเองอย่างที่สุด ลูกชายเคยเกร็งถึงขนาดกัดลิ้นตัวเองขาด จนคุณหมอต้องถอนฟันออกหมด คำถาม 1. คุณแม่และน้องที่เป็นลูกกรอกมีวิบากกรรมอะไรกันมา จึงมาเกิดในท้องคุณแม่ น้องกายสิทธิ์ขณะนี้อยู่ที่บ้านของคุณแม่หรือเปล่าคะ ไปเกิดใหม่หรือยัง จะทำอย่างไรดีกับซากของน้อง 2. ลูกชายของลูก เคยทำวิบากกรรมกันแต่ชาติปางก่อนหรือเปล่าคะ ชาตินี้ถึงได้มาเจอกันด้วยเวลาอันสั้น แต่ความเสียใจอาลัยรักยาวนานเหลือเกิน 3. บุญทุกบุญที่ลูกสร้างให้ลูกชาย ไม่ทราบว่าลูกชายได้รับหรือเปล่า และขณะนี้ลูกชายลูกอยู่ที่ไหนเจ้าคะ อ่ะเรามาฟัง case study สั้นๆกัน อันนี้ฝันในฝันนะ เพื่อให้ใจสบายก่อนนั่งธรรมะ หรือแผ่เมตตากันนะจ๊ะ น้องกายสิทธิ์ ที่เกิดมาเป็นผู้ชายแล้วแท้งตาย โดยมีขนาดแค่ 2-3 นิ้วน่ะ มีวิบากกรรมคือ อดีตชาติ เกิดเป็นผู้ชาย มีฐานะยากจนมาก ในช่วงแรกของชีวิต ได้มีครอบครัว แต่ไม่พร้อมจะมีลูก จึงปรึกษาหารือกับภรรยา ให้เอาลูกออกก่อน จึงทำให้มีกรรมทำแท้งติดมา เนี่ยเพราะฉะนั้นพวกที่ทำแท้งต้องระวังนะ ที่จริงในชาตินี้เนี่ยตายตั้งแต่ 3-4 เดือนแรกแล้ว แต่ยังไม่คลอดออกมา ธาตุหยาบ ไม่ยอมโตเพราะวิบากกรรมบีบคั้น แต่กายละเอียดยังอยู่เหมือนคนนอนหลับอยู่ เพราะฉะนั้นครรภ์จึงเดี๋ยวโตเดี๋ยวยุบ เมื่อธาตุหยาบที่ตายแล้วคลอดออกมา ที่หล่นลงมาแล้วคุณแม่เอามือรับไว้เนี่ย กายละเอียดยังอยู่ในซาก เหมือนคนนอนหลับ เพราะวิบากกรรมกดเอาไว้ ต่อมากายละเอียดรู้สึกตัวมาอีกที กายละเอียดก็โตขนาดเด็ก 4-5 ขวบ ต่อมาเมื่อนำซากมาไว้บนผ้าแดงในพาน และมีอาหารหวานคาวและของใช้เป็นเครื่องเซ่น กายละเอียดของเด็ก ก็ตื่นจากภวังค์ คือครูไม่ใหญ่เล่าย้อนไปนะ เขาคลอดออกมาแล้วก็เอามาวางบนพานมีเครื่องเซ่น เมื่อกี้ที่เล่าอ่ะเหมือนเด็ก 4-5 ขวบก็ตอนตื่นจากภวังค์แล้วคือตื่นขึ้นมาแล้วตื่นก็ โตเลย ขณะนี้ก็ยังอยู่ที่บ้าน แต่โตเป็นหนุ่มแล้ว โตช้ากว่ามนุษย์หน่อยหนึ่งเพราะอยู่ในภูมิของ ภูมิเทวาอีกภพหนึ่งที่ ใกล้เคียงซ้อนมนุษย์อยู่เนี่ย อีกมิติหนึ่ง ไม่ได้วิ่งเล่นแบบเด็กๆแล้ว ตอนเด็กๆเราจะได้ยินตามเรื่องที่ส่งมาเห็นไหมจ๊ะอยู่ข้างล่างแต่ได้ยินเสียงเด็ก วิ่งเล่นกันข้างบน ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้ว จึงไม่ได้วิ่งเล่นแบบเด็กๆ เมื่อไม่ได้วิ่งเล่นแบบเด็กๆจึงไม่ได้ยินเสียงตึงตังเหมือนสมัยก่อน อย่างมากก็ได้แค่เสียงเดินเท่านั้น แค่เดินเท่านั้นก็เหลือเกินแล้วฮะ ให้ทำบุญใหญ่ให้น้องกายสิทธิ์นะลูกนะ ให้ทำบุญใหญ่ให้น้องกายสิทธิ์ แล้วอุทิศให้ไปเนี่ย เพื่อให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่านี้ เมื่อทำบุญเสร็จแล้วอุทิศบุญแล้ว จึงให้นำซากนั้นไปฌาปนกิจ แบบซากมนุษย์ทั่วไปจ้า เอาทวนอีกที ให้ทำบุญใหญ่ให้น้องกายสิทธิ์ เพื่อให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่านี้ แล้วจึงนำซากนั้นไปฌาปนกิจแบบซากมนุษย์ทั่วไปจ้า ถ้าฟังอยู่นะลูกนะให้ทำอย่างนี้ ส่วนลูกชายของลูกนั้นน่ะ มีวิบากกรรมหลายอย่าง จากในอดีตคือ ลูกชายน่ะเคยเกิดเป็นพระราชาเมืองหนึ่ง เกิดระแวงขุนนางคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ทัพ คิดว่าจะเป็นกบฏ จึงสั่งฆ่าเจ็ดชั่วโคตร ไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดงก็ฆ่าหมด หลังตายจากชาตินั้นก็ไปตกนรกขุมหนึ่งสัญชีวะ ขุมสัญชีวะนรก อยู่นานทีเดียว แล้วก็ผ่านขั้นตอนในอบาย จากมหานรกมาอุสธนรกมายมโลก เรื่อยมาจนมาเกิดเป็นมนุษย์ ตายเร็วอย่างนี้มาหลายชาติ บางชาติตายตอนเด็ก บางชาติตายตอนโตเพราะว่าฆ่าเจ็ดชั่วโคตรคนผู้ใหญ่ก็มีเด็กก็มีอย่างเงี้ย ปัจจุบันแค่เป็นเศษกรรมเท่านั้น ส่วนของกรรมใช้มาแล้ว ได้ไปเกิดใหม่แล้วเป็นเด็กผู้ชาย แต่ก็จะต้องตายเร็วเพราะวิบากกรรม แต่ตอนนี้ยังไม่ตายจ้า เป็นกรรมส่วนตัวของลูกชายนะจ๊ะ บุญที่ทำให้ลูกชายช่วงแรกๆนะไม่ได้มากเท่าไหร่ เพราะลูกเพิ่งจะมาทำบุญใหญ่มากในภายหลังนี้เอง บุญนี้ก็จะทำให้อดีตลูกชายในชาตินี้ตายช้าลงกว่าเดิมหน่อยนึง และวิบากกรรมเก่าจะทำให้มีโรคภัยไข้เจ็บที่จะเป็นเหตุให้เสียชีวิต อดีตลูกชายของลูกคนนี้เนะเคยเกิดเป็นน้องชายของลูกเมื่อหลายชาติก่อนโน้นนะจ๊ะ นี่ก็เป็นเคสสตี้สั้นๆ